สวัสดีครับ มื้อนี้พาออกมาเบิง หน่อไผ่ซางหม่นนะครับ ไผ่ที่กำลังเป็น อ่า ไม้เศรษฐกิจนะครับ ช่วงนี้ ปลูกเพื่อขายลำ เอาลำไปเฮ็ดพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้ต่างๆนะครับ เขาเจ้าสิ เอ่อ นิยมกันนะครับสำหรับไผ่ซางหม่น ข้อดีของไผ่ชนิดนี้นะครับ มันลำตรง ระยะความยาวของลำต้นมันยาวได้หลายเมตรครับ แล้วก็เนื้อหนา ครับ พามาเบิ่งก่อนนี้ผมปลูกไว้ เข้าปีที่สาม ปีแรกนะครับ ปีแรกไปซื้อมาจากร้านร้านพืชพันธุ์ไม้ก็จะนี่ครับกิ่งนี่ กิ่งนี่คือ ประมาณว่าเป็น เป็นอ่า เป็นแหนงมันนะครับ เป็นแหนงเป็น กิ่ง กิ่งแหนงเนี่ยเห็นไหมครับยังอยู่อยู่ครับนี่กิ่งพันธุ์ที่แรก นี่ ผุออกไปแล้ว นะครับ ที่นี่พอผ่านไป เข้าปีที่สองปีที่สองจะได้สามลำนะครับ ปีนี้ปีที่สาม เริ่มมีหน่อใหญ่ขึ้นมาเห็นครับพี่ ซ้ำซ้ำแขนเลยนะครับ ถือว่าหน่อใหญ่คักนะครับ นี่ นี่ก็อีกหน่อหนึ่งกำลังขึ้นครับ หน่อไผ่ซางหม่น ที่เห็นเขาเจ้าไปใส่เขาเจ้าก็จะไปเฮ็ดพวกเอ่อ คอกงัวเฮ็ด เกี่ยวกับ อ่าที่เป็นใส่ไม้ใส่ไม้ไผ่นะครับส่วนมากก็จะเป็นไผ่ซางหม่น ถ้าบ่ซางหม่นก็ไม้ไผ่สังไพรนะครับ มีสองชนิดที่มันเนื้อหนาแล้วก็มีความตรง ลักษณะของไผ่ชนิดนี้นะครับ ลำต้นเพิ่นจะ มีแป้งขาวๆครับนี่ แป้งขาวๆจะโอบอยู่ตามลำนะครับ สำหรับ วิธีการสังเกต ระหว่างซางหม่นกับ เอ่อ มันสิมีอันที่คล้ายๆกันครับชื่อว่าอิหยังผมก็จำบ่ได้ แต่ว่าไผ่ชนิดนี้สิมี แป้งสีขาวตามลำนะครับนี่ วิธีการสังเกตง่ายๆ สามปีครับ นี่เขาปีที่สามผมก็กำลังสิเริ่มเป็นกอให้แต่ว่าก็ งามนะครับงามอยู่ เงาใหญ่โคนใหญ่หลังจากที่เพิ่นตั้งตั้งรากเดินแล้วนะครับ ต้องปลูกต้นไม้ต้องใช้เวลานะครับนี่ สวยเลยครับ เอามาปลูกตอนแรกผมเอามาปลูกสิบ สิบกอ ที่นี่ส่วนหนึ่งผมปลูกใส่ในไหนาครับ ปลูกใส่ในไหนา เพราะยามแล้งมันแล้งแห้งโพด ผู้เฒ่าย่าน ย่านมันบ่ยั้ง ย่านมันตาย เพิ่นก็เลยขุดไปปลูกนู่นครับ ปลูกไว้ในขอบสระนะครับ อยู่ขอบสระก็ติดหลายกออยู่ครับ จากที่ย่างเบิ่งครับ อันนี้คือไผ่ซางหม่นนะครับ เดี๋ยวที่นี่จะพาไปเบิ่งอีกชนิดหนึ่งที่ผมปลูกไว้ก็คือไผ่ตงลืมแล้งนะครับ ตงลืมแล้ง พวกนี้จะออกหน่อหลายนะครับ ปลูกบ่กี่ปีก็หน่อหลาย เดี๋ยวขอถ่ายแบบยาวๆไปเลยนะครับ ย่างเบิ่งไปนำกัน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นยูคา ยูคาที่ปลูกไว้กำลังสวยนะครับ หลังจากที่ผมมาตัดหญ้า ตัดหญ้าออกไปได้บ่ทันได้ถึงเดือนนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นมาหนาอีกแล้ว เดี๋ยวก็จะได้มาตัดเพิ่มอยู่ครับ ตัดใหม่อีก อากาศร้อนนะครับ นี่ครับ กอนี่เป็นไผ่ตงลืมแล้งนะครับ ไผ่ตงลืมแล้ง อ่า กอนี่เขาจะว่ากิน กินหน่อสดได้ มัน มัน มันหวาน มันพวกไอสารไซยาไนด์บ่ บ่หลายว่าซั่น <laughs> ถ้าเพิ่นบ่เว้าผิดนะครับ ตอนที่ผมไปซื้อ กอนี้ปลูกได้สี่ปีครับ ปลูกก่อนกิมซุงอยู่ อ้วน ปลูกก่อนซางหม่นนะครับ ข้อดีของไผ่ชนิดนี้หน่อออกหลายครับ ปีนี้ฝนตก เพิ่ง ฝนเพิ่งมาน้อยเดียวนะครับ แต่ว่าเรามาเบิ่งหน่อรอบๆกอนะครับ ว่าเพิ่นจะแทงหน่อขึ้นหลายปานใด อ่า อันนี้หนึ่งแล้วนะครับ สอง สาม สี่ อ่า แล้วก็สี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด นะครับ จากที่สังเกตเห็นตอนนี้ มีอยู่เจ็ดหน่อนะครับ เจ็ดหน่อ อ่า แปด อ่า แปดกับฝั่งนี้นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น ไผ่ที่ ปลูก เพื่อจะกินหน่อนะครับ จะต่างจาก ไผ่ซางหม่นเมื่อกี้ไผ่ซางหม่นจะปลูกเพื่อใส่ลำนะครับ ปลูกไว้ใส่ลำไว้ขยาย อ่า ลักษณะของไผ่ที่เราใส่กินหน่อนะครับ พวกลำต้นเพิ่นก็จะบ่ตรงครับ ลำต้นบ่ตรงแล้วก็ แหนงหลายหรือว่าพวกรากอากาศครับนี่จังซี่ ถ้าถ้าเวลาเราไปซื้อเขาเจ้าจะเอาจังซี่ครับนี่พามาเบิ่งครับ เวลาไปซื้อเขาเจ้าจะตอนตอนรากพวกนี้ครับนี่กิ่งแบบนี้แหละตอนผมไปซื้อมา มันจะติดติดรากอากาศเพิ่นจะเอา ขุยมะพร้าวนะครับใส่ เอาให้ดินชุ่มๆห่อ ห่อพอรากตรงนี้เดินเพิ่นก็จะเลื่อยตัดตรงนี้ออก นะครับแล้วก็จะมาวางขายกิ่งละ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วแต่นะครับแล้วแต่ร้าน เป็นอย่างคือว่าใส่หน่อที่ครับสำหรับเหมาะสำหรับกินหน่อเพราะว่าลำเพิ่น บ่ค่อยสวย ลำบ่สวย ส่วนมากที่เขาเจ้าปลูกไว้ถ้าขายกิ่งพันธุ์เขาเจ้าก็ปล่อยให้ขึ้นประมาณ เพียงคอเพียงอกนะครับแล้วเพิ่นก็จะตัดแบบนี้ครับนี่ ตัดออกเพื่อจะให้มันแตกตา แล้วก็จะตอน ต้นพันธุ์ขาย นะครับจากที่สังเกตเบิ่งจะมีเป็นน้ำน้ำจักหน่อยนะครับ เป็นน้ำแต่ว่าพวกนี้หน่อดก ว่าจะถึกน้ำเนี่ยนี่หน่อซัดขึ้นรถครับ แตก อันนี้ขึ้น อันนี้คือไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ สายน้ำผึ้งบอกเพิ่นว่าหรือหยังที่กินสดได้ อีกกอหนึ่งจะ เป็นตรงลืมแล้งคือกันนะครับ แต่ว่า อันนี้ต้องต้มสุก ครับ กอถัดมา ไปล่ะมันหกนะครับบ่บ่ทันได้มาแต่งก่อ ปกติต้องเลื่อยนี่พวก พวกลำจังซี่ต้องตัดทิ่มนะครับ เพื่อจะให้มัน แต่งได้งาม ครับก่อนนี้ก็มีหน่อขึ้นแล้วนะครับ หน่อใหญ่ๆครับ มีจากที่จากที่สังเกตเห็นอยู่นี่มีสองหน่อนะครับสองหน่อ